สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณ krunamfon มานะคะ สอนเด็กๆเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ตามหน่วยการเรียนรู้เลยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยวันเด็กวันครูนะคะ เราจะเรียนกันตั้งแต่วันอังคารที่ สี่ มกราคมไปจนถึงวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคมนะคะ วันวันเด็กวันครูเป็นวันที่เด็กๆเฝ้ารอเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาเกี่ยวกับสัปดาห์นี้กันนะคะ ว่าคุณ krunamfon มีเนื้อหาเกี่ยวกับวันเด็กวันครูอะไรมาฝากเด็กๆบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูวันเด็กนะคะ วันเด็กแห่งชาตินะคะ อของประเทศไทยตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ วันเด็กแห่งชาติ ปีนี้ตรงกับวันวันเสาร์ที่ แปด มกราคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยมีนายกรัฐมนตรีนะคะ จะมีการให้คำขวัญวันเด็กประจำปีของทุกปี โดยนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ และท่านก็ได้ให้คำขวัญว่ารู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆเรามาดูกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นในวันเด็กนะคะ รัฐบาลนะคะจัดให้มีคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นมาคณะหนึ่งนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทางภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชนนะคะกำหนดให้มีการจัดการฉลองวันเด็กแห่งชาติ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อให้เด็กทั่วประเทศนะคะ ได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคมนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในสถาบันศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ เรามาดูกิจกรรมนะคะ ที่เด็กๆเฝ้ารอคอยเลยใช่ไหมคะสำหรับ วันเด็กนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งที่คุณ krunamfon ยกตัวอย่างมานะคะ นั่นก็คือ เที่ยวงานวันเด็กนะคะ เด็กๆจะตื่นเต้นมากเลย จะมีหน่วยงานต่างๆที่จัดงานวันเด็กนะคะ เด็กๆก็จะไปเที่ยวงานนะคะ ต่อมาเด็กๆจะได้รับประทานอาหารนอกบ้านกับครอบครัวอย่างมีความสุขเลยนะคะ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายที่เด็กๆทุกคนเฝ้าฝันเลยนะคะ ก็คือการเที่ยวสวนสัตว์ แล้วก็เที่ยวสวนสนุกอย่างมีความสุขกับครอบครัวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมในวันเด็กที่คุณ krunamfon นำมาในวันนี้ เด็กๆเคยไปเที่ยว ที่ไหนบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆจะไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากคุณ krunamfon ด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขนะคะ กับวันเด็กแล้วก็วันครูที่จะถึงนี้นะคะ ให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีของคุณครู แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติสืบไปนะคะ ต่อมาค่ะวันเด็กผ่านไปนะคะเป็นวันครูกันบ้างนะคะเด็กๆวันครูของเรานะคะจะจัดวันที่สิบหกมกราคมของทุกปีนะคะทำไมถึงจัดวันที่สิบหกนะคะเพราะว่าถูกกำหนดเป็นวันครูอันเนื่องจาก ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะคะประเทศไทยมีการประกาศพระราชบัญญัติครูขึ้นมาในราชกิจจานุเบกษานะคะซึ่งมีกำหนดให้มีวันครูครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะคะเป็นต้นมานะคะจึงมีการจัดวันครูขึ้นนะคะเพื่อให้เด็กๆนะคะได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาตินะคะ ที่ได้อบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เล็กนะคะทำให้เราเป็นคนดีรู้วิชาเพราะฉะนั้นครูจึงเป็นบุคคลที่สำคัญมากในวงการศึกษานั่นเองนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันครูนะคะก็คือการจัดงานวันครูได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจกรรมให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมตลอดเวลาในปัจจุบันได้จัดรูปแบบการจัดงานวันครูนะคะมีทั้งหมดสามกิจกรรมด้วยกันเองนะคะมีสาม สามประเภท สามประเภทหลักดังนี้นะคะเรามาดูแต่ละประเภทกันเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือ กิจกรรมทางศาสนาค่ะก็จะมีการไหว้พระนะคะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะกิจกรรมที่สองก็จะมีพิธีรำลึกถึงพระพระคุณบูรพาจารย์ประกอบด้วยพิธีปฏิญาณตนนะคะการกล่าวคำระลึกถึงพระคุณบู พระคุณ บูรพาจารย์นะคะแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างผู้ประกอบอาชีพครูนะคะส่วนมากจะเป็นการแข่งขันกีฬาหรือว่าการจัดงาน หรือการจัดงานรื่นเริงนะคะตอนกลางคืนนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเนื้อหาที่คุณ krunamfon นำมาฝากในสัปดาห์นี้นะคะยังไงก็ขอให้เด็กๆนะคะมีความสุขกับวันเด็กที่จะถึงนี้นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นที่รักของคุณครูแล้วก็ทุกๆคนนะคะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติสืบไปนะคะสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไว้พบกับคุณ krunamfon ใหม่นะคะในกิจกรรมต่อๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณ krunamfon ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ